วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ผมว่าพี่หอยอะเสียงอะมีเอกลักษณ์แล้วเท่ในยุคนั้นอะเรารู้สึกเราชื่นชมมากกับเพลงอะ
เหมือนร้องแล้วรู้เลยว่าใครอ่ะ
ใช่
คนขี้เหงา
คนขี้เหงา
ดังมากแต่ก็คือซิงเกิลเดียว one hit wonder เลย
ทำไมตอนนั้นอะพอเพลงมันดังมาปุ๊บแล้วทำไมเราไม่แบบ
ทำต่อ
ทำต่อเรื่อยๆพี่หอยเพราะว่าอะไร
ใช่
ผมบอกเลยว่า พอหลังจากเพลงนั้นแล้วผมแม่เห็นใช่ไหมพวกคุณยังไม่รู้เลยใช่ไหม
เออ
ผมมีอัลบั้มนะเว้ย หลังจากแอบเหงาเนี่ยผมได้เดินทางทำอัลบั้มกับพี่ลี่
เพลงอะไรวะ
เห็นไหม
เดี๋ยว
เห็นไหม
เดี๋ยว
นี่
พี่หอยลองพูดเพลงอีกสักเพลงสองเพลงที่ของพี่หอย
ชื่อเพลงนี้
อัลบั้มนั้นนะเป็นหน้าปกเป็นตัวผมดำหมดเลยอัลบั้มดำจัง
คือถามก่อนว่าหลังจากเพลงแอบเหงาเนี่ยนานไหม
พอจบอัลบั้มนั้นแล้วก็เข้ามาอยู่ในแกรมมี่
ครับ
แล้วก็ได้ทำอัลบั้มนี้
อ๋อไม่นาน
ไม่นานฮะ
เพราะว่าแอบเหงาเนี่ยมันดังยาวพี่หอยควรทำภาคต่อหรือวะ
ใช่
มีนะเขาเคยคิดจะทำแอบหิ้วกลับบ้าน
แอบเหงาและแอบหิ้ว
แอบหิ้ว
แอบหิ้ว
กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แต่มันไม่ประสบความสำเร็จเนื้อมันไม่ลงตัว
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พอเนื้อไม่ลงตัวก็เลยหันมาทำธุรกิจแทน
อุ้ยบ้า ไม่เอาอย่าพูดเลย
ไม่พูดใช่ไหมเรื่องธุรกิจ
อย่าพูดเลย
โอเคได้
โอเคผ่านไปเนาะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
โอเค
เฮ้ยแบบมันต้องง้อหน่อยดิ
ตอนนี้ธุรกิจคุณโด่งดังมากแล้วที่สำคัญคือคนสั่งกันเยอะมาก
อะไรอย่างเงี้ย ไปรับจ้างนู่นรับจ้างนี่แต่คุยกับวิลลี่เฮ้ยเราอยากทำอะไรไหมตอนแบบทำไปเรื่อยๆจน
จนแก่
อยู่กับชีวิตเราไปอะไรอย่างเงี้ยวิลลี่บอกทำอะไรดีวะทำรายการ YouTube ก็ทำไปรักสัตว์ก็ทำรายการสัตว์ไป
ค่ะ
เฮ้ยปลูกผักไหมวิลลี่บอกปลูกผักไหมปลูกผักให้วินกินคิดอย่างแรกคือปลูกผักให้หลานกิน
ครับ
แค่นั้นเลยพอปลูกผักเสร็จแล้วปั๊บมีที่ไหม โอ้โหไม่มีว่ะผมคุยกันอยู่ที่บ้านผมแม่เดิน แม่มีที่ลูก แม่บอกมีอยู่10 ไร่เฮ้ย
โห
อยู่ที่ไหนอะแม่แม่บอกจำไม่ได้
เอา
แม่ก็เลยบอกว่าเอางี้ให้พี่สาวไปตามมาไปโทรเอา location แม่ก็ไม่มีนะฮะก็โทรหาคนที่อยู่ติดกับไร่เราโทรไปปุ๊บส่ง location มาปุ๊บเสร็จปั๊บเราก็ไปพอจอดปุ๊บเฮ้ยไอ้นี่ใช่แล้วเว้ยเปิดประตูออกมาวิลลี่พูดคำแรกเลยจะขึ้นเหรอวะ
เพราะว่าดินมันเป็นอะไร
ดินมันแห้งเหรอพี่หรือไง
ที่ดินมันเป็นสีแดงมันเป็นมาบอกเราก็บอกเฮ้ยจะทำไงวะเอางี้เราทำเรียลิตี้เลยดีกว่าตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยแล้วปลูกไปเรื่อยๆจุดเริ่มต้นแล้วเราทำตรงนั้นเราทำรายการปั๊บเราปลูกเป็นไหมไม่เป็นก็ได้รับคำแนะนำ
จุดเริ่มต้นมันคือจุดเริ่มต้น
inbox กันเข้ามาจาก YouTube เฮ้ย ผมทำเรื่องดินดินเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากๆในการทำเกษตร
ครับ
ต้องปรับดินอยู่1 ปี
โอ้โห
ไม่ต้องทำอะไรเลยปรับดินทำโรงปลูกทำอะไรอ่ะ ใบแล้วขยายไปแล้วปีที่2สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือน้ำ
อืม
กับปุ๋ยเฮ้ยเราก็ต้องเฮ้ยวางเฮ้ยน้ำมันอยู่ตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วปุ๋ยต้องเป็นอินทรีย์แล้ววิลลี่บอกต้องออร์แกนิกต้องไร้สารเคมี
ยากไปอีก
อีก1ปีพอขึ้นปีที่3เริ่มปลูกเว้ย
อืม
เฮ้ยปลูกขึ้นเว้ยปลูกขึ้นปลูกขึ้นเสร็จ
ปลูกอะไรเป็นอย่างแรกพี่หอยตอนนั้น
ผมจำได้ว่าผักชี
อืม
จำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ขึ้นปีที่3เนี่ยปลูกผักชีออร์แกนิกโลละ
ผักชีแพงช่วง
อืม
450 เอ้ยผมปลูกเลยปุ๊บเสร็จผมกะจะขาย
หนึ่ง
อืม
ผมไม่รู้ขายไงผมก็เลยเรียกเขามาดูปึ้งเสร็จปั๊บอ่ะพอจะตัดปั๊บเท่าไหร่เราถามก่อนเฮ้ยเรา น่าจะมี100 กว่าโลนะ100 กว่าโล400 40,000 กว่าบาทนะ
คิดว่าได้อย่างนั้น
ต้องมีนะงั้นนะ
อืม
เขาบอกโอเคเดี๋ยวเขาตัดไปก่อนอ้าวแล้วเท่าไหร่อ่ะอ๋อยังไม่บอกครับเดี๋ยวให้ถึงหน้าตลาดก่อน
ถึงจะรู้ราคา
ถ้าเขาให้เรา100ล่ะ
ก็ไม่เออว่าเขาก็กดเราได้นี่เขาโกงเราได้
เราก็เลยใช้วิธีลองขายใน Facebook ครึ่งชั่วโมงหมดเลย
ได้เท่าไหร่
300 กว่าบาท
ไม่300 กว่าบาทต่อ1 โล
ต่อ1โล <laughs> ไม่ให้ได้ตามราคาจริงด้วย
ได้ตามราคาเลย
โลละ350ผมลดให้100ด้วยเอ้ยขายได้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ก็ขาย ก็พอขายได้ถูกไหมอืม
ก็พอขายได้เราก็เลยคิดว่าขายผักอะไรเริ่มเป็นที่ต้องการผมก็เลยปลูกผัก superfood พวกผักสลัด
ผักสลัด
อันนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มขายในออนไลน์ครับ
คือสิ่งหนึ่งที่เราฟังอ่ะเรารู้สึกว่าพี่หอยอ่ะสู้มากคือปรับดินอยู่ปีหนึ่งทำระบบน้ำอยู่ปีหนึ่ง
ใช่ อืม
คือถ้าเป็นเราอ่ะถ้าเราสมมติเรามีที่10 ไร่อ่ะ
ท้อไปแล้วเนาะ
เราขายที่
เออจบไปเลย
จบไปแล้วก็ไปซื้อที่ใหม่ที่มันดินมันดีๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมกูไม่คิดวะเนี่ย
มันจะได้จบตั้งแต่ทีแรก
โอ้ย ถ้าเราเจอตั้มก่อนนะพี่บอกเลยพี่ขายแล้วนะ